เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็เลยมาเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับต้อนรับเพื่อนๆนะคะ พื้นที่เราอาจจะไม่เพียงพอแต่ว่าลานสวยๆของเราอ่ะมีเยอะ วันนี้ลุงนิดค่ะ ก็มาจัดสวนนะคะ เผื่อไม่แน่นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องกางเต็นท์กันนะคะ <laughs> เพื่อนของลูก เพื่อนของคุณพ่อคุณแม่นี่คงจะกางเต็นท์กันไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณลุงนี่สุดยอดของของคนที่แบบขยันมากๆ ในช่วงเวลาที่แกทำงานเราก็มายืนคุยกับแกนะคะ แกก็บอกว่าแกอยู่ลำพังแล้วแกไม่ได้มาทำงาน แกจะเหงา แล้วก็จะเครียด เราก็เลยให้แกออกกำลังกายคลายเครียดนะคะ เนี่ยดอกต้อยติ่งลุงแกก็จะดึงแล้วแหละ แต่เราบอกเอาไว้ดูสวยๆก่อนได้ไหม แกก็หัวเราะ ลองดูนะคะ ลุงแกขยันมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงจอบแกไหมคะ แกได้หญ้า ได้จนเอี่ยมเลย เราบอกว่าไม่ต้องได้ เดี๋ยวเอาดินกลบเลย ปรับดินให้มันเท่ากัน แล้วจะเอาหญ้ามาปลูก แกบอกว่าไม่ได้ มันไม่เรียบ แกได้จนเกลี้ยง แล้วก็เอาดินมาถม ดูสิ
มันก็เพลินไปทำไม่นั่นก็ถ้าอยู่ไม่มีอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะเครียดละ
เหงา
ไม่มันจะได้
เวลา
ตรงตังที่หามาได้ลมละลายไปหมด
อ๋อ มันต้องใช้ใช่ไหม
ไม่
แอดก็เดามั่วไปหมด
ใช้ชีวิตเมืองนอกอยู่แปดปีอะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปซาอุไปสิงคโปร์ไปไต้หวันไต้หวันสามปีซาอุสามปี
อ่าลุงก็มีเงินเก็บเยอะดิ
พอกลับจากไต้หวันไม่มีเหลือเลย
อืม
หมดเลย
เพราะ
ครับ
เออ แล้วลุงไปทำงานอะไร
อยู่ซาอุก็ไปก่อสร้างนี่เนี่ย
อืม
อยู่ไปไต้หวันไปโรงงานนะไปเป็นช่างเครื่องไอโรงงานปั่นได้ทำได้ของได้ของไต้หวันน่ะผมได้ทำแต่โอกลับมาลูกสาวมันยังไม่โตเท่าไหร่นะก็สี่ห้าขวบแล้ว
อืม
บอกเออจริงหูลูกมึงอะ